คุณน้ำตาลเหรอคะทำไมถึงเริ่มมีแฟน
คิดว่าการมีแฟนเป็นเรื่องที่ดีนะคะคุณขวัญอ่าแบบกินข้าวก็กินสองคนใช่ไหมคะแล้วก็กินข้าวมีความสุขกินแซ่บหรืออะไรแบบนี้
อืมยังไงคะ เออ ใช่ เพราะว่ามันไง มันมีคนกินด้วยเออ
อ่า อ่าถูกกินก็กินฟรีด้วยนะคะบางที
ว้า
กินฟรีนะคะเพราะว่าเลี้ยงค่ะเขาเลี้ยงเรานะคะอ่า
ว้าย เขาเลี้ยงคุณโอโซน
<laughs>
เขาเลี้ยงเรา
ล่ะคะคิดยังไงเนี่ยเขามีคนเลี้ยง แต่เราโสดเออเราเราจ่ายเองคนเดียวเลยนะคะ
จ่ายเองจ่ายเองได้ ถูกเราจ่ายเองได้เพราะว่าเรามีทรัพย์พอทรัพย์พอแบบเราสามารถหาเลี้ยงดูตัวเองได้เราไม่ต้องให้ใครมาเลี้ยงเรา
อ่ะ ก็คือเป็นแบบ girl ยุคใหม่มาก
ถูก ถูกต้อง
โอ้โห
แบบแกล้ง
ใช่ละ
อยากจะรู้จริงๆว่าทำไมถึงแบบเรื่องมีแฟน เพราะว่าเพราะว่าแบบแค่มีคนกินข้าวเหรอคะแค่แค่มีเพื่อนกินข้าวด้วยเหรอ
ไม่ค่ะเวลาไปเที่ยวนะคะเพื่อนไม่ว่างไปกับใครคะไปกับแฟนอืม
อ่ายังไงคะเพื่อนไม่ว่า แฟ น อืม
เอาสิ
เอายังไงเราอ่ะ
เอา
เขาไปเที่ยวคาเฟ่เขามีคนถ่ายรูปให้นะคะ เรามีหรือเปล่า อาจจะต้องแบบเซลฟี่ถ่ายรูปคนเดียว
เดี๋ยวรู้จักนวัตกรรมกล้องไหมคะขาตั้งกล้อง
อ่ะยังไง อ่ะแต่เราก็ต้องแบกไปเพิ่มนะ
ไม่จำเป็นพนักงานก็มีใช้พนักงานสิคะ
โอ้คือคือเราวานเขาเหรอแต่ว่าเขาแบบไม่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 ได้จ้างมาให้ช่วยเราถ่ายรูปนะ
ถู ก เอาเราใช้คำว่าช่วยถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมคะแบบเป็นมารยาทสุภาพเอ
อ๋อนิดนิดหน่อยหน่อยแต่คิดว่ารูปที่ออกมามันโอเคกับตัวเองปะ
อ ไม่โอเคเราก็ใช้แอป
อ๋อเราเรามีอะไรไม่ต
ถูกเราไม่ดูไม่ดู yes
ูอ่าเราก็แบบดึงโจ๊ะดะเออยังไงได้ของเราล่ะแฟนบางคนก็ไม่ได้ถ่ายรูปที่จะแบบว่าผูกใจใช่ไหมที่เขามีปัญหาเหมือนกันในการดึง
ถูก อืมแกล้งๆเออไม่ได้ออกมาสวยอืมถูก
อ่ะ
รูปเออ
อ่ะ
ถูก
เราเราต้องมีแฟนด้วยเหรอเราอยู่คนเดียวได้นี่เราต้องมีแฟนเหรอคืออยากรู้
ยังไง ถ้าประสบการณ์โสดดีกว่าเอามีประสบการณ์ยังไงกับการโสดบ้าง
อ่า ก็ดีค่ะใช้ชีวิตคนเดียวดี
ใช้ชีวิตคนเดียวไม่เหงา
ก็ถามว่ามีเหงาไหมก็มีบ้างค่ะแค่เราหาอะไรทำเช่นรดน้ำต้นไม้วิ่งออกกำลังกาย
เออ
ปั่นจักรยานไปเที่ยวไปหาอะไรกินที่แบบถ้าแบบเรามีความสุขมากขึ้นเราก็หายเหงาได้แหละค่ะแค่นั้นเอง
เออ ว้าว แค่แค่นั้นเอาเลยเหรอคะ
ถูกเรามีเวลาให้ครอบครัวมากด้วยอะไรอย่างนี้
แต่ อ๋อ
อืม
อ่ะคุณน้ำตาลเหรอคะ
อ้าวคือก่อนเราจะมีแฟนใช่ไหมคะเราต้องมีความรักพื้นฐานอยู่แล้วความรักเราแน่นมากพอที่เราสามารถที่จะมีคนอีกคนหนึ่งได้เข้ามาในชีวิตเรา
ใช่ค่ะ เออยังไง เราแน่น ก็คือเราสามารถแบ่งปันให้คนอื่นได้เยอะใช่ไหมคะอ๋ออืมยังไงคะ
อาจถูกถูกต้อง
ยังไงคะเรามีความรักเราไม่มีความรักที่มากพอที่จะให้เขาหรือเปล่าเราเลยไม่มีแฟน
ก็ ไม่จำเป็นค่ะความรักของเราคือรักตัวเอง พอเรารักตัวเองมากแล้วเราค่อยไปให้คนอื่น
เราต้อง อาถูกแต่ว่าอืม
อืมถูกไหมล่ะ อืม
อ่ะอันนี้ก็ไม่ได้แตกต่างจากเขานี่ค่ะ
ใช่ ก็ก็เรารักตัวเองก่อนไงค่อยรักคนอื่น
อ๋อแต่คือตอนนี้ไม่สนใจที่จะไปรักคนอื่น
ถูกเรายังรักตัวเองก่อนใช่เราขอแบบให้แบบเราแบบมีแบบฮิวใจเป็น
คือขออยู่กับตัวเองก่อนอืม
safe zone ของตัวเองก่อนเข้าไปเป็น safe zone ของคนอื่นมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อื
อื
อืม
ม
ม
ค่ะทุกคน คือตอนเนี้ยทุกคนคิดเห็นยังไงนะคะลองเม้นต์มานะคะคอมเมนต์มาบ้างนะคะว่าทุกคนจะเลือกอะไรระหว่างการมีแฟนนะคะกับโสดนั่นเองค่ะ ขอเข้าสู่ topic ที่สองนะคะ topic ที่สองคือเรื่องอะไรคะคุณโอโซน
เรื่องอะไรดี
ขายสวยขายขำ
อ๋อ
อ่า
ไงคะ
ขายสวยขายข
คืออยากสอบถามคุณน้ำตาลก่อนดีกว่าค่ะว่าระหว่างขายสวยขายขำแล้วคุณน้ำตาลชอบ คือคือคุณน้ำตาลขายอะไรคะ
ำไม่ต้องเลือกแล้วมั้งทางนะเขาขายสวยอยู่แล้วดูเขาแต่งตัวมา
อ่ายังไง
เออ
อ้าวไม
คือไหนไหนลองพูดข้อดีของเราหน่อยสิว่าขาย
่
อืมเออขายสวยยังไง
สวยมันเป็นยังไงบ้าง
คือขายสวยแล้วก็จะห่วงสวยนิดนึงไงแต่ว่าถ้าแบบให้กระโดดลงน้ำเราก็ไม่กระโดดอยู่แล้วป้า
อ่า เราก็ เออก็ไม่กระโดดว่า
เราก็ต้องเก็บผมเราไว้สวยๆป้า
เออใช่ไหมเราไปทำผมมาต้องแพงไหนจะท่าทำสีนู่นนี่นั่นอีกเออแล้วเราล่ะนี่
เออ อ่ะถูก เออ
ค่ะ
อ๋อเพราะเราขายของกันเลยเลยไม่มีแฟน
ถูกอ่ะ การขายขำคือการมอบเสียงหัวเราะให้ตัวเองและคนอื่นและรอบข้างเพื่อแบบเป็นแรงกำลังใจดีๆให้กับคนอื่นไม่จำเป็นต้องแบบอุ๊ยตลกคือตลกเลยค่ะตลกอันนั้นก็
เออ เออเพราะว่า
แบบขายแบบพอประมาณอะไรอย่างเงี้ยเออไม่รู้หรอสวยมักนกตลกมักได้นะเห็นไหมล่ะ
อ๋อ อ้าวแต่ถ้าตลกตลกเกินไปก็ไม่ได้นะคะทุกคน
อ่ะ ก็ถูกอีก
แล้วแล้วคนที่เราเขาอยู่แบบความตลกประมาณไหน
ก็นานมานานอยู่ก็ชอบขายตลกขายขำให้เพื่อนๆได้แบบได้ขำอะไรเงี้ย
อืมว่าแล้ว ว่าแล้วทำไมถึงโสด
อ๋อ
เออ
อ่ะ
หยอกเล่นนะคะทุกคน
อ๋อโอเค อ๋อ
เออ
คืออยากจะรู้ว่าขายสวยเนี่ยมันดีกว่าฝั่งตรงนั้นยังไงเพราะว่าเราแล้วมีเสียอะไรคะค่าเครื่องสำอางค่าทรีทเมนต์ค่าอะไรอะอะไรพวกเนี้ยค่ะอยากจะถาม
อ่าคือขายสวยใช่ไหมคือแบบก็คือแบบผู้ชายเขามองมาเราก็เป็นคนสวยอยู่แล้วไง
สักนิดนึง เออ
เออแล้วพอเขามองแบบอุ๊ยคนนี้สวยจัง
เออ
แล้วพอเขาเห็นว่าแบบพอรู้จักเราในอีกมุมนึงเราก็เป็นคนตลกด้วยแต่แค่ต่อหน้าผู้ชายหรือว่าต่อหน้าคนอื่นอ่ะเราจะแบบไม่ทำตัวตลกเราจะทำตัวสวยไงคุณขวัญ
เออ อื
อืม
มแต่ทางนี้ผู้ชายเขาเลือกเยอะกว่าค่ะเราที่เป็นแบบว่า
อืม
มนุษย์คนหนึ่งเราเคยแบบ อุ้ยทำไมอีนี่ไม่ได้ตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาคือเราสวยในแบบของเราพื้นฐานของผู้ชายเขามักคนสวยอยู่แล้วเราตลกไงเราขายตลกเราไม่ได้เป็นว่าขายสวยว่าเราตลกเราก็มีแฟนได้
ตลกก็มีแฟนได้แต่แล้วเราแล้วเรามีแฟนไหมคะ
ถูก ไม่มี
ไม่มี
อ๋อจี้นะคะจี้นะคะจี้นะคะ
อย่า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 อยากรู้ว่าคือบางครั้งที่เราเห็นเขาเนี่ยเรารู้สึกน้อยใจไหมเคยรู้สึกด้อยค่าตัวเองไหมว่าอุ้ยตายแล้ว
ไม่นะ ไม่นะเพราะว่าเราก็สวยในแบบของเราเราจะไม่ต้องเหมือนใคร
อ่าแล้วก็คือสวยในูแบบของเราไปเลย
ถ ก ถูกเขาก็สวยในแบบของเขาแต่แค่น้อยกว่าเรา
อ่ะแล้วเราสวยยังไง
ก็เราสวยแบบธรรมชาติไม่ต้องไปต้องพึ่งเครื่องสำอางพึ่งพึ่งบ้างพึ่งบ้างพึ่งเออถูกไม่ต้องเสียเครื่องเออถูกใช่ไหมล่ะแค่แบบบำรุงให้แบบดูเปล่งปลั่งภายนอกถึงภายในอะไรเงี้ยเออ
เออเราเราไม่ต้องเสียตังค์ซื้อเครื่องสำอางด้วยใช่ไหม เออเขาเรียกว่าอะไรนะคะสวยธรรมชาติค่ะทุกคน
อืม
แล้วคุณน้ำตาลล่ะคะเขาจะหาว่าเราแบบสวยแบบแต่งเติมอะไรอย่างงี้ปะ
เอาคือ ก็ต้องแต่งบ้างไงผู้ชายจะได้มอง
เออ
ไว้
หน้าไง
เพราะว่า
คือต้องมองบ้างอะไรบ้างคุณขวัญ
เออเพราะว่าสมัยนี้นะคะก็คือมันต้องเครื่องสำอางเนี่ยมันคือการเสริมความมั่นใจของเรา
ถูก อ่ะถูกค่ะ
แต่ก็ไม่ใช่ว่าคุณ
ถูกก็ไม่ได้แปลว่าเราต้องแต่งตลอดเวลาเวลาเราก็พักหน้าได้บ้างบางวันเราอยากจะแบบอุ๊ยออกหน้าสดเราก็ออกได้ถ้าเกิดเราขายตลกถ้าเกิดสายสวยก็ต้องแต่งหน้าทุกวัน
ก็ไม่ใช่หนูจะไม่สวยไง อ่ะถูก อืม
อืม
อืมเห็นไหมล่ะมันก็เปลืองเครื่องสำอาง
แต่งหน้าทุกวันก็อาจจะไม่ไหว
ถูกหน้าอาจจะแห้งก็ได้หน้าอาจจะหนัก
แล้ว แล้วคุณน้ำตาลแต่งหน้าทุกวันไหมคะ
แต่งทุกวันค่ะแต่ว่าดีที่ว่าหน้าดูแลตัวเองตลอดนะคะไม่เคยปล่อยให้หน้าแบบว่างหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ
ว้าย อุ้
อ๋อเลิศ
ยก็คือ ออกไปหน้าปากซอยเนี่ยลิปหน่อยคิ้วหน่อยแก้มหน่อยสักพักมาเต็มหน้าเลย
ไม่ ออกไปหน้าปากซอยปิดแมสค่ะใส่ใส่ผ้าแบบว่าเสื้อ
ค่ะ ปิ่นออก คือ
กันหนาวคลุมหัวไว้เอ่ย
เราเป็น เทสดีไปเลยเทสดีไปเลย
บุคคลลึกลับไง
คือไม่ค่ะคือแต่งหน้าเป็น
อะไร
extrovert คือไม่แต่งเป็น
อ๋อ
introvert เลยนะคะ
แล้วเราล่ะออกไปหน้าปากซอยแต่งแต่งไหม
แมทอันเดียวจบเดินได้เลย
คือกันแดดไม่มีลงเลยใช่ไหมคะ
เอ้า เราไปแค่หน้าปากซอยเราล่ม ไปล่มเออล่ม
อ๋อ ลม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 
ถูกทุกวันนี้คือออกออกจากบ้านไม่เอาร่มกันหรอ ถามจริง
ก็อาจจะ
เห็นไหมล่ะ
สั่งอะไรไหม
<laughs> อ๋อเราสั่งไลน์แมนอ๋อ
อ๋อใช่ใช่อย่าลืมสั่งไหนแบรนด์เข้ามาสั่งนู้นสั่งนี่สั่งนั่นอ่าถูกเพราะว่าเรามีซับ
คนเก๋ๆสั่งไลน์แมน ไม่ค่ะ
เรามีซับ
เราอาจจะเอาซับจากแฟนก็ได้ไงเราก็ออกตามคนเดียวไปเลย
ไม่เป็นไรค่ะ ป๊อกป๊อกหน้าปากทางก็อร่อยเหมือนกันไม่จำเป็นต้องสั่งไลน์แมน
เออแต่เราต้องกินป๊อกๆทุกมื้อโอเคเหรอ
ไม่จำเป็นเราทำเรากินเองที่บ้านก็ได้ไงเออ
อ๋อ
เซเว่นเซเว่นก็เดินเอาสี่แต่จะใช้แฟนทำไมจะสั่งไลน์แมนทำเพื่อ
เอออ๋อ
เพื่ออะไร
คุณคิดได้ไงนะเขาถามคุณเลยว่าสั่งอะไรไปนะเพื่อ
อืม อืมเพื่ออะไรคะ
ก็เราไม่อยากโดนแดดเลยนะคะเดี๋ยวเราไม่สวยเดี๋ยวแฟนเราไม่
เออ
โอ้ตาย
ชอบไง
เออ
โดนบ้างทุกวันนี้จะเป็นผีจูอ่อยแล้วโดนบ้างจริงๆอ่ะ
เออ
แต่เราโดนเยอะไปหรือเปล่าคะเนี่ย
ก็เราเป็นคนไทยคนไทยก็ต้องออกแดด
อ๋อ อ๋อเป็นเรื่องปกติใช่ไหมคะ
เออถูก
โอเค
เพราะว่าคือ
ชีวิตมันดูเราต้องอยู่การท่ามกลางแสงแดดเราจะอยู่แต่ในบ้านไม่ได้เพราะอย่างนั้นเราจะเป็นคนผิวเผือกนะนะ
ถูก
อืมประมาณนั้นเลย
แต่เผือกก็สวยนะคะคุณพี่ก็สวยนะคะ
ก็สวยไงแต่คือมันก็ควรออกมาใช้ชีวิตบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออออกมารับวิตามินหน่อย
อ๋ออยากให้แบบว่าทุกคนใช้ชีวิตได้แบบ
อืม
แต่พอรับมากก็จะเป็นอย่างเงี้ยดำ
อืม เอ้ยแล้วเราก็ขายขำขายตลกนะคะก็
<laughs> ถูก
อืม
อื มถามอ่ะเรามาถามกัน
วิ
ถาม
อุ้ย
ถามกลับเลยเห
นี่ถาม
ถาม
รอคะ
เลยถามบ้างดี
กลับ
ถามกลับเลยเหรอค
กว่า
ถาม
ะ
ถูกก็นึกว่าถามมาแล้วเราก็ต้องถามกลับ
กลับ คือเนี่ยทางบ้านเขาฝากมาถามว่า
ยังไงคะ
อืม
พิธีกรอ่ะมีแฟนหรือเปล่า
ว้า
ถูกมีแฟนหรือเปล่า
ย ไม่มีแฟนค่ะ
ตอนนี้นะคะทางบ้านกำลังกดบล็อกนะคะ
เชื่อปะ
อ่าระวังนะคะ
เนื่องจากพิธีกรขี้โม้นะคะไม่จริง
อุ้ยมันมัน เรามันก็แบบเออเรามาใส่เดียวกันเราก็อาจจะต้องมีแฟนอะไรอย่าง
อ๋อ
จริงค่ะเวลาไปเวลาเนี่ยนะคะเวลาพิธีกรอยู่กับแฟนนะคะหายหัวเลยค่ะแชทเพื่อนไม่ตอบเลยนะคะ
เงี้ย
ถูก
ตอบอยู่ค่ะก็แบบว่าเห็นเด้งมาแล้วแหละแต่ก็โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวคือเพื่อนเราอยู่ด้วยตลอดไงคะ
อ่านในใจ
คือหันไปทางไหนก็คือเจอเพื่อนตลอดแต่แฟนไม่ได้หันไปแล้วเจอตลอดนะคะทุกคน
เอาคำสั้นๆก็คือถ้าเกิดวันหนึ่งเพื่อนหายแล้วจะอยู่ใคร
อ่ะ
อืม
เอ้า
ลำบากไหมล่ะ
อยู่กับแฟนไงคะ
แล้วถ้าเกิดแฟนไม่อยู่ล่ะ อยู่คนเดียวนะจริงเพื่อนไม่ครบแล้วนะถ้าเกิดพูดอย่างเงี้ย
ไม่มันเคยมีคนพูดอยู่ว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยคือถ้าแฟนไม่อยู่เนี่ยเราก็ยังหันไปเจอเพื่อนได้ตลอดคือเพื่อนเนี่ยจะคอย
อ๋
support เราอยู่กับเรา
อ่
อ
เสมอเพราะฉะนั้นให้เราหันไปโฟกัสที่อะไรคะที่แฟน
า
แต่ถ้าเกิดแต่ถ้าเกิด
ยังไงคะ
แฟนถ้าเกิดเพื่อนเป็นเลิกกับแฟนแล้วกลับไปหาแฟนอีก เฮดดี้กีทุกวันไม่ได้นะคะเหนื่อยไม่มีตังค์ซื้อแล้ว
ไม่มีตังค์ซื้อเลยหรอกค่ะโอ้ยแตู่บางครั้งเราก็แบบนิดๆหน่อยๆบางครั้งมันอาจจะแค่อยากทะเลาะเป็นสีสันอะไรอย่างเงี้ย
ถ ก อ๋อ ใจจออ๋อ สีสันชีวิตเกินลำบากเพื่อนอีก
อืมยังไงยังไง
จ้ะ
โอเคแล้ว
ค่ะ
แล้วก็อยากจะถามอะมีคนทางบ้านถามมาว่า
นี่เมนทีมหรือเปล่าคะเนี่ยยังไงคะเนี่ย
ทำไมอีกแล้ว
ไม่ค่ะอ่านอยู่อะไร
อ๋อ
ถาม
เงี้ย
อ่านเมนอยู่
จริงค่ะถาม
ถูกอ่านอยู่
โอเค
จริง
เขาเลยถามมาว่า
โอเคค่ะ
พี่แต่งหน้าคือยังไงแบบไม่แต่งค่ะคือแบบแต่งอ่อนหรือแต่งยังไงคือแบบแนวแนวแบบบอกแนวทางการแต่งได้ไหมคะว่าแต่งแบบ
ที่แต่งไหมคะ
อ๋อแต่งยังไง
แต่งเข้มแต่งยังไงอะไรอย่างเงี้ย
คือปกตินะคะก็จะแต่งแค่แบบว่าเบาๆแต่งอะไรแบบนิดๆหน่อยๆปัดๆแต่งๆแก้มบ้างปากบ้าง
อ๋
อ่
แต่ว่าวันนี้ขออนุ
อ
า
ญาตมาเต็มเพราะว่า
มาเต็ม
วันนี้เรามีการไลฟ์สดกันนะคะทุก
อ๋
นี่มาเต็มนะคะโอ
คน
อ
เคค่ะทุกคน
เออ แล้วทุกคนคิดเห็นยังไงดีกว่าในแต่ละ
ก็คอมเมนต์ได้นะคะ
ใช่ค่ะคอมเมนต์เอาไว้นะคะว่า
ค่ะ
ระหว่างขายสวยกับขายขำ
อืม
ขายโสดเอ้ยไม่ใช่ขายโสดสิโสดกับการมีแฟน
โสดกับมีแฟน
แฟน
เออยังไงทุกคนเลือกอะไรกันนะ
อ่าโอเค
อ่า
คะ
ค่ะก็ตอนนี้นะคะเราไลฟ์อยู่ที่เพจอะไรคะ
ราช
มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี
ภัฏธนบุรีสมุทรปราการนะ
อ่า
สมุทรปราการนะคะ
คะ
ตอนนี้ปีอะไรคะหกแปดใช่ไหมคะ
ใช่
ปีหกแปดค่ะ
ใช่ค่ะตอนนี้ขอขั้นไปการโปรโมทมหาลัยแป๊บหนึ่งนะคะ
ก็ ก็อยากจะฝากน้องๆทุกคนนะคะที่กำลังจะเข้ามาเป็นครอบครัวพิกุลทองหรือมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีสมุทรปราการก็ฝากติดตามเพจมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีสมุทรปราการด้วยนะคะติดตามข่าวสารได้เลย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
มหาวิทยาลัยของเรานะคะไม่ต้องสอบที่แกตที่แพทไม่ต้องสอบเออเอเลเวลคือ
เอเลเวล
อืม
สามารถสมัครเข้ามาได้เลยนะคะมีสองวิทยาเขตด้วยกันนะคะคือที่กรุงเทพกับสมุทรปราการนั่นเองค่ะ
มี ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
น้องๆคนไหนที่สนใจสาขาไหน สามารถติดตามทางเพจได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิทยาการจัดการมนุษยศาสตร์
อืม
อืมวิศวะ
เออ
วิศวะครุศาสตร์
พยาบาล
เออ
พยาบาล อะไรอย่างนี้นะคะ
ยังไง
คือเยอะมากนะคะ
เยอะมาก
ใช่ค่ะ
มีหลายคณะนะคะแล้วก็มี
แล้วก็สาขาหลายสาขาด้วย
ถูกต้องเพราะว่ามหาวิทยาลัยของเราคือแบบว่า
เปิดกว้าง
เปิดกว้างนะคะ
ถูกต้อง
ถูกและรับรองอะไรเยอะแยะมากมาย
รับรองว่าจบไปมีที่เรียนแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะ
แน่นอนนะ
และค่าเทอมก็ไม่แพงด้วยนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ
อ่ะใช่เรื่องเรื่องนี้ขออนุญาตแชร์ว่าค่าเทอมไม่แพงเลย
ถูก
ที่อื่นอาจจะแบบว่าเท่าไหร่
แพง ถ้าเออเท่า
ซัมเมอร์
ก็แล้ว
ไหร่ก็
อืม
แต่แต่ว่า
อืม
อืมอืมอืม
ที่นี่ no no no
no no no นะจ๊ะ
ถูกค่ะ
ทุกคน
ไม่เกินหนึ่งหมื่นนะคะ
แล้วเราได้สัมผัสธรรมชาติด้วย
เลิกเข้า
ธรรมชาติล้วนๆเลยค่ะ
แต่ซึ่งว่าธรรมชาตินี้ก็คืออยู่ในบริเวณมหาวิทยาลัยของเรานะคะ
ใช
อ่าบางคนอาจจะแบบไปอ่ยู่ในเมืองอาจจะแบบไม่ได้สูดบรรยากาศแบบว่าที่อากาศดๆแต่
อ่า ถูก ใช่ไหีมอืม
อืม
ของเรามีให้ทุกคนนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะก็ฝากน้องๆคนไหนด้วยนะคะที่สนใจเข้ามานะคะสมัครสามารถสมัครเข้ามาได้เลยนะคะตอนนี้นะคะเรายังเปิดรับอยู่นะคะทุกคนสำหรับเด็กหกแปดเนาะ
ใช
ใช่
ใช่
่
แล้วก็
แล้วก็
ค่ะ
เราก็จะมาคุยเรื่อง เอ่อ
ไม่คือตอนเนี้ยเราคุยเรื่องมหาลัยไปแล้ว
อ่า
แล้วเราก็จะให้คุณขวัญสรุปบทให้หน่อยว่ามี
อ่า
อ่า
แฟนกับไม่มีแฟนหรืออะไรที่คุณขวัญเออที่เราคุยกันมาเนี่ยมันเป็นยังไง
topic อย่างเงี้ยมันยังไงดี
อืม
ตอนเนี้ยมันโอเคหรือยัง
อืมใช่ค่ะ
งั้นต้องขอพูดก่อนนะคะระหว่างมีแฟนกับไม่มีแฟนใช่ไหมคะมีแฟนกับโสดโสดเนี่ยมีข้อดีมากเลยนะคะทุกคนมีแฟนก็มีข้อดีแล้วแต่ทุกคนที่อยากจะเลือกอะไรก็แล้วแต่แต่สำหรับวันนี้นะคะพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนอยากให้ทุกคนมีความสนุกแล้วก็ enjoy ไปกับพวกเรามากๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่
ค่ะ
ค่ะ
ะ